อาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้แม่ก็สิต้มอึ่งแล้วก็สิละก้อยปลาก้อยสุกให้เบิ่งน้ำกันให้กินน้ำกันเนาะนั่นนี่อึ่งต้ม เอาสิทุบหัวคาลง เพิ่นมาทุบมันแสบกว่ากันกับ หั่นเป็นแว่น เอาลงมันเปื่อยก่อนสิไปคั่วปลาบาดนี้ ปลาอยู่นี่ ต้มอึ่ง อึ่งอิหยังก็เขาเอิ้นอึ่งบักแดง ลายคือเสือนี่อึ่งบักแดงหน่อยเบิดใหญ่ก็ซ้ำนี่ล่ะว่าเอา อันนี้นะ ลงเขาจะเอาใบขามลงมันเปื่อยนี่เบิดใหญ่มันซ้ำอึ่งบักแดง แม่ไข่ได้น่ะฝนตกเมื่อคืนนี่ พ่อใหญ่เราซ้ำพอตุ่มพออ่ะต้มไม่ดีละ ไปคั่วปลากันบานเอาบานไปคั่วปลา ก้อยหรือสิลาบนี่ละ ปลาไม่รู้ปลาสดสด ซอยเกล็ดออกละอยู่ในบาท พอดีเราหามา คันก้อยพ่อใหญ่เราบ่กินดิบนำ แต่สิก้อยสุกเอา ปลากำลังถึงแค่ละงูก็เกิด มื้อนี้เมนูต้มอึ่ง กับก้อยปลาลาบปลานี่แหละ ส่วนประกอบมีน้ำไห้น้ำหนาเฮา หัวหอมเฮาก็มีเลยอะ ข่าเฮาก็ขุดเอาอยู่กับเฮาปลูกอยู่หน้าอยู่ไร่เฮานี่แหละ หอมต้มอึ่งเลย โอ้ยแม่สุกตั้งกลัวอันนี้ เอาไปอีกทำไมก็ เออสั่งมือหวั่นหลาย อืม มือหวั่นหลายหลาย อยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยแหละล่ะ อืม ไปตูเขาเอิ้น ก้อยก็ดีคือกันล่ะ แต่ว่ามันนี่สิเน้นก้อยสุก กินสุกซะมื้อนี้ อ่ะ โอ้ยเดือด อ่ะเอาใบมะขามเฮาลง ต้มอึ่งกำลังเปื่อยนี่เบิดใหญ่เลยอึ่งบักแดงหน่อยนี่ มามาเบิ่งน้ำกันลูกหลานโอ้ยสด ซี่มึงซะก่อนเนาะใบมะกรูดก็ใส่ละ อืม แซ่บหลาย เบิ่งสิยกลงละบาดนี้ต้มปลาบาดนี้ กินสองสามอย่างมื้อนี้ อืม โอ้ยหอมหอมหอม กินน้ำกันไปตูโอ้ย นี่สิต้มหัวต้มมาแล้วเพิ่น แมงวันกับตามนั่นล่ะบ่ได้นั่นดอกบ่ได้กินแมงวันดอก อืม แซ่บหมูไม้สิพากินเมียงเสือ อืม อืม เอาปิดไว้น้ำก่อนสั่งแมงวัน เออ ยามแมงวันไม่มี และไปตู้ ปลาแม่น้ำมูล ลาบแซ่บๆต้มหัวปลา กินน้ำกันกับต้มอึ่ง
อันนี้พี่น้องเลย อันนี้ว่านอกเป็นยังเป็นยังเป็นยังเนาะ เออพอก็ งาขีดกว้างออก ขอถึงเขาเนาะ โอ้พี่น้องผมเออเออเป็นกิโลเป็นห้างเดียว เนี่ยของกินอีสานบ้านเฮา
โอ้เขาบ่มีตาเบิ่ง โอ้
อ่ะ หม้อเป็นตะเดือดแล้วเครื่องลงหัวตะไคร้ค่ะ อืมหม้อเดือดให้เอาเกลือลงแล้วเราจะเอาปลาลง แล้วน้ำก้อยแบบทุกแล้วก็น้ำร้อนลวกเอา น้ำมาต้มสิสดนะ โอ้ย ไม่สิพากินเมียงเสือ คนนี่ได้กินแต่ว่าเขาเอิ้นเมียงเสือ อ้าวเปิดลงโหลดเอาลงโหลด
พี่น้องไข่มดแดง
ไข่มดแดงใหม่ๆอะไรก็นี่ก็ได้อยู่แต่ว่าเอาซ้ำพอต้มแล้วกัน
ของแท้ อ้าวโอ้
นี่ โห
แกงพี่น้องเป็นผู้ๆฉะนั้นนี่ก็ปลาลงบาน อืมเออ เออของแสบอีสานบ้านเฮา
ก้อยสุกลาบสุก
เบิดเท่านั้น
เอิ้นก้อยก็ได้เอิ้นลาบก็ได้
นะ เดี๋ยวซะก่อน
ก้อยก็ได้ลาบก็ได้เอิ้นนะ
อาหารหอมถาเพื่อนพี่น้อง ในก้อนผู้ปรุงเท่านั้น ก็สิพากินกัน
ซอยเพื่อได้นะสิใส่ก้อยน้ำ
ก็สิทั้งลาบทั้งก่อยแล้ววะ
ก้อยละ
พาพี่น้องไปเบิ่ง
เอิ้นลาบเอิ้นเอิ้นก้อยเอิ้น
คฤหาสน์พญาถินงานกระสางแล้วใหม่ๆ จังหน่อยเขาสิพากันไป กิน
อ้าวก็ได้ดีดีก็ยกหมอเทเออไข่หมูแดงสีมาเบิด โอ้ยคือน้ำหอนเข้าก็ทดเข้าไปโหลดนี่ ขันอยากให้จักกับบายมึงนี่ว่าสุกหรือดิบนี่ หนังนี่ นะ ถ้ายังว่าผ่านเนี่ย เอา กินน้ำครับ แม่เป็นตาแสบพุ่น พริกป่นใส่น้อยหนึ่ง ข้าวคั่ว ความนัวเขาก็ใส่ไปแน่เด้อพ่อใหญ่มาเด้อพ่อใหญ่ ปิดไว้ก่อนสร้างแมงวันหลาย แล้วเราบอกมามาพริกก็ลงข้าวคั่วก็ลงเนี่ยพริกสดพริกป่น ใบมะกรูดหั่นแล้วบ่เฮ้ย
อืม
หั่นมาใส่นี่ติ โอ้จะเสียบลูกหลานเนี่ย นี่มันก่อนไหมเว้ย โอ้ยแสบพอโรดเอาขี้มันจะน้ำขม ลำลำ เอาหอมลงบัดนะ
น้องมามาบัดนี้เขาแห้งเลย
อืม
อืม
โอ้ย
ของว่าสิ
มันสั่งแมงวันเด้ อืมจกไปจกไปจกย้ายกัน
เรียกว่ายังไง ฮะ
เฮ้ยสายติบเขา อืมกล้วยแบบนี้อาหารบาป ให้เราบอกเขา เออ มาเด้อมาเด้ออะไรไม่วันเนี่ย
อืมมาพี่น้องมามามาโอ้ยวันก็หลายหลายยามม่วงชุด
จะแนวอยากแล้วมาไว้จุดจัดจุดจัดอยู่ เขาเจ้าเป็นเขาแรกเลย
โอ้
โอ้ กินกินกิน มาเริ่มกินข้าวกัน
เบิดปี
เห็นไหม นี่มันปิ้งส้มนี่มันผัก ตามธรรมศาสตร์อะไรเนี่ยพ่อใหญ่ โอ้ต้มปลาเต็มนั่นน่ะ ถ้ายังเกาะ
หมอ
ไข่มุนแดง อืม แจกพะลูก นี่มันต้มอึ่ง อึ่งแดงหน่อยมันเลยเอาอึ่งหน่อยมาต้มเลย อืมอืม
อ๋อ
อืม
แล้วมันใส่ของมันบ่
บ่ต้องเลย กินหมดไล่เอา อืม
แกมเจ้าโก้ของเจ้าแม่ก็
เจ้าละ ลาบก้อย อืม ข้าวต้มผม อะไรเนี่ย
อาหารอีสานเนาะ
จะเริ่มติดตามนะเบิ่งให้กำลังใจเนี่ย อืม ส่วนนี้ งานหลายหลาย งานเขาแต่เลยครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
อหย่าง ไม่ต้องเอาขี้ออกหรอก
โอ้ย
บอกว่าตักเอาลงเหนือว่า
อืม
ให้ไปเห็นแล้ว เห็นแล้วตักมากินในหม้อเลย เอาถุงใหญ่แล้วที่เอาหมด
อืม
ต้มอึ่ง นี่อีก โอ้ยแสบหลาย
ที่อีกว่าแบบว่าต้องมาแล้วจริง
แล้วก็จะไม่กิน ถุงอย่างนั้นที่เอาอีกหน่อยหมอแล้วรถหรอก นี่มันขี่มัน อืม แกงแกงมันก็จะเอาขี่มันใจกินเหมียงเสือ
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
กินเมียงคนซะก่อนเดี๋ยว เลยหากินเมียงคนซะก่อน งั้นกินเมียงเสือ
โอ้ย อืม
อ้ำ
โอ้ยต้มอึ่งกับแซ่บลูกหลานเลย ติดตามนี่เด้อช่องแม่กอปฏินฮักอีสานบ้านเฮาให้กำลังใจกัน น้อยๆแต่ว่าก็ตลอดไปแล้วลูกหลานให้หลายๆแห่งดีใจ จ้าอยู่ดีแม่งทุกผู้ทุกคนจ้า
เรื่องติดตามเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน